ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอขี้เล่า อยากเล่าอะไรก็เล่า
สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้เราอยู่ที่ที่ไหนอะ
ที่ไหนชาม
เราอยู่ที่ชะอำแล้วข้างหลังเราก็มีสระว่ายน้ำที่น่ารักน่าเล่นมากเลย
ชาม อืม สระว่ายน้ำนะครับอือฮึ
ตอนนี้คือเป็นเวลาเช้าตรู่เราจะมาทาน breakfast กัน
โอเค
แต่ว่า breakfast เราจะไม่ธรรมดาเป็นยังไงครับคุณ
อือฮึ วันนี้โดนสั่งให้ทำครับ
เป็นยังไงคะ breakfast
ซึ่งปกติไม่เคยทำมาก่อน breakfast แล้วก็เป็น breakfast แนวอเมริกันใช่
ไม่ดูว่า breakfast ที่เราทำมันจะสามารถลอยน้ำได้หรือเปล่านะ
ใช่ใช่ครับเดี๋ยวต้องอธิษฐานจิตก่อน
หรือว่ามันจะจม
อืมใช่
เมนูแรกคืออะไรคะคุณหมอ
เมนูแรกก็คือไข่ไข่ดาว
อ่าฮะ
อ่าไข่ดาวนะครับเมนูที่ simple ที่สุด
อืม แล้วเราเรา request ได้ไหมคะว่าแบบเอากรอบกรอบๆข้างในเยิ้ม
แล้วก็ medium rare rare well done ไม่ได้ครับเอาเป็นว่าเอาให้มันรอดก่อนแล้วกันครับ
ๆ ไม่ อ่ะโอเคเริ่ม
นะครับเมื่อกี้เขาก็บอกว่าให้ใช้เนยแทนน้ำมันนะฮะ
อ่า
โอเค
มันจะได้หอมๆไงอันนี้จุดเตาแล้วเนาะ
โอเค จุดจุด อ่ะจุดอยู่จุดอยู่ติดแล้ว
จุดแล้ว อ่าขอดูหน่อย
เราก็ใช้เนยนะครับ
อือหือ
ยี่ห้อไม่ต้องพูดถึง
อืม
โอเค ปึ๊บ อ่ะ นี่ดูโปรปะล่ะ ไม่ลง
อืม
อืมอืม ทำไงให้มันลงอ่ะ
อ่า
อืมโอเค
พอละค่ะไดเอท
นี่นะครับ สันนิษฐานว่าต้องทำให้เนยมันทั่วๆกระทะก่อน
ก็ไม่เท่าไหร่นะคะกระทะ
อืม
กระทะมันแบบไม่ติดแต่แหละ
โอเค
ไข่ค่ะ อ่ะไข่จะตอบโอ้ ค่ะกินไข่ดาวไม่ได้อยากกินไข่เจีย
อ้าวไม่ได้เหรอ
ว
เอานะ แล้วไงต่อครับ
ก็รอก่อนเบาไฟนิดนึงไหม
เบาไฟเบาไฟ โอเคอ๋อจริงๆมันเป็นที่ไฟมันแรงนี่เอง
ถ้าอยากกินสุกๆก็ต้องกลับแต่ถ้าอยากกินไม่
อ้าวแล้วมันจะเป็นไข่ดาวได้ไงอ่ะ
เอาก็ไข่ดาวที่มันสุกหน้าหลังไง
อ๋อเหรอ ถ้าปกติโรงแรมเขาทำไงไม่รู้นะสวยจัง
พอแล้วพอแล้วค่ะ ไม่กลับโรงแรมอ่ะ ถึงกลับอ่ะอันสุกๆก็กลับเนาะ
อืม อืม
หนึ่งอัน
นี่
คูดเลยอ่ะอีกฟองหนึ่ง
ไข่ดาวครั้งแรกในชีวิต
หน้าตามุ่งมั่นไหมครับหรือว่าหน้าตาขอทำไปทีขอให้ชาวเน็ตช่วยโหวตหน่อย
อุ้ย
ฮะ
อย่าเลยอย่าโหวตเลยเอาเอาเท่าที่ได้
ฮะ
อืมอืม
ฝึกนะฝึกเป็นพ่อบ้านพ่อครัวพ่อเรือนไว้นะคะ
อืม อืม ครับ แตกแน่ๆไม่รอดไม่น่ารอดพูดเลย ครับไงไม่ให้ไข่แดงแตกวะ
ทุกคนว่าจะทำได้ไหม
ไม่น่าได้ มีตัวช่วยไหม
เออได้ละได้ละได้ละ ไปให้ถึงเอาไปให้ถึง
ต้องไปถึงด้วยเหรอ
อืม
อ่ะ
เออกลับ one two three โอจอแตกแต
ซึบ เรียบร้อย ก็บอกอ่ย่ากลับอย่ากลับ
ไม่กลับมันก็ไม่สุกสิ
ที่สุดในโลก
หมี อ่ะต่อไปนะคะ
อืม
ขอเป็นอะไรต่อดี
ทำอะไรต่อ อืมฮอทดอกอ่ะ
อ่ะฮอทดอก
ต้องใส่อันนี้ไหมเนยอีกไหม
ใส่ได้หอมๆไหม
อืม
อ่ะ
อืม
ที่เหลือเดี๋ยวขอเก็บไว้กินกับขนมปังนะคะ
อืม อืม มาวันนี้มั่นใจยังไงก็ไม่แตก
อ่ะ
อืม ทั้งหมดเลยเหรอ
จะกินแค่ไหนอ่ะ
สองอันพอไหม อืม อืมอ่ะพอ
บีจะเก่งการตรวจคนไข้อย่างเดียวไม่ได้บีก็ต้องเก่งการทำอาหารด้วยต่อไปบีก็ทำอาหารให้เขากินไง
อืม ให้ไปผ่าตัดดีกว่า
ฮะ
ให้ไปผ่าตัดดีกว่า
อ่ะโอเค เอาลงมา
อืม
เขาเอาชีสไบต์อ่ะ
ต้องเท่ากันอยู่แล้วไม่ต้องมาขอ แต่งเท่าเท่าเท่าเทียม
โอเค อ๋อใช่ใช่ใช่
อืม
มีหอมใหญ่ด้วยนะ อันนี้มันเป็นสไปซี่นะ
ผม ผมอยากไปทำอะไรอ่ะ
อ้าวก็ก็ก็คุณหมอชอบกินฟุตลองกับหอมใหญ่
อ๋อโอเคอันไหนสไปซี่
อันเล็กไง
โอเคงั้นเอานี้ไป
อ้าวของเรา
ไม
อันนี้จาน่ที่หนึ่งของใคร
ไข่ดาว
อันนี้ของใคร
ของของของเราของหมอ
และนี่ล่ะ
อันนี้ของแฟน
โคตรแย่เลย ไปค่ะ
ของนี้มันไม่ได้อยู่ที่หน้าตามอยู่ที่ใจ โอเคอ่ะต่อ
เมนูที่สองคืออะไรคะ
เมนูที่มั่นใจที่สุดแล้วครับ
อืม
ขนมปังปิ้ง
อ่ะ
โดยที่มีเครื่องปิ้งอยู่แล้วด้วยอืม
อืมมั่นใจมาก
ขั้นแรกเสียบเสียบปลั๊ก
โอเค
ขั้นที่สองปรับความร้อน
ปรับความร้อนอะไร
ก็นี่ไงมาดูดิเห็นไหมมันมีปรับความร้อนด้วยเราจะเอาสุกขนาดไหนเห็นปะ
อ๋อ
เออแต่ทีเนี้ยความร้อนแต่ละเครื่องไม่เท่ากัน
อ่าฮะขอกรอบๆแต่ไม่ไหม้นะคะไม่เอาไหม้นะ
เออ ขอกรอบๆเข้าไปสักห้าเลยแล้วกัน
โอเค
อย่าต้องดูครับไม่เคยใช้เครื่องนี้มาก่อน
พูดเหมือนชำนาญอ่ะ
ปกติใช้แต่เครื่องของโรงแรมที่มันวางลงไปแล้วก็มันก็ไหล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 แล้วก็ไหลออกมาอย่างเงี้ย
อ๋อแบบบุฟเฟ่อะเหรอ
ใช่ถูกต้อง
บุฟเฟ่อาหารเช้าใช่ไหม
อืมแล้วก็มือล้างแล้วนะครับ
อ่ะ โอเค
ขนมปังนี้เราใช้ฟาร์มเฮาส์โฮลวีต
เพราะอะไร healthy เหรอ
ดีต่อสุขภาพ
อ๋อ แล้วไงต่อคะ
แล้วก็กดลงไป
อ๋อเป็นเป็น
เฮ้ย กดด้านนี้ อ่า แล้วก็โอเคมันกำลังทำงานครับเห็นไหม
เก่งมาก จานส้มมาไหนคะ
การส่งต้องทางนี้ครับ
อืมโคตรเทพอะ
อืม
เรียนมาน่ะ
อืมครูภาพประจำเลยครับ
โอเค
แล้วก็มีเส้นนำสายตาครับ
เตียงนำสายตายันส้ม
ใช่ เขาดูถูกเราเราทำไม่เป็นอ่ะ เออเห็นไหมสวยงามอยู่
อ่าอันเท่ากันทุกอันซะด้วยอุ้ย ถามเลยว่าเมนูนี้ทั้งหมดเนี่ย
โอเค
อะไรที่กินแล้วทำให้ตาแบบได้รับประโยชน์บ้างไหมบำรุงสายตามีไหม
จริงๆทั้งคู่เนี่ยก็คือวิตามินซี
ก็คือฝรั่งกับส้มเหรอคะ
เยอะ ใช่ใช่ดังนั้นอ่ะวิตามินซีก็เป็นที่บำรุง สายตาเหมือนกันนะครับ
อืม
ในในงานวิจัยหลายงานก็จะมีวิตามินซีเนี่ยนะเป็นส่วนร่วมอย่างหนึ่งในในตัวที่แบบบำรุงเรื่องของสายตา
ต้อง healthy หน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อันนี้ไม่เกี่ยว
และอันนี้คืออะไร
อันนี้ออกไปก่อน มากินก็ได้
เอามากินนะอ่ะ
กินก็กิน อันนี้ชอบมากแต่ยิ่งถ้าเป็นมะเขือเทศราชินีจะชอบมากสุดนี่กะเหรี่ยงจะมีสำหรับคนชอบกินแยม อืมประมาณนี้แหละ
อ่ะประมาณนั้นเนาะ
ครับ
อ่ะโอเค
ซึ่งส้มแมนดาริน
น้ำส้มแท้อืมอย่าไปบอกเขา
น้ำส้มแมนดารินเป็นยังไงเราก็ไม่รู้จักนะ
อือหือ
โอเค นี่
โหให้กินเยอะจัง
มีวิตามินซีดีต่อสุขภาพ
<laughs> พอแล้วไหมคะแก้วนั้น
โอเค
พิเศษสมบูรณ์นะคะจะเป็นประมาณนี้ อ่ะ ต่อไป ไปค่ะเอามันไปลงน้ำกัน
เอามา
ไป
ค่อยๆ
เพราะมันจะจมไหมอะมันหนักมาก
เอามาก่อน
ไป
นี่ตรงนี้ ค่อยๆหย่อน เอามา
เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม
โอเค
ปล่อยนะ
เฮ้ยลอยว่ะ
อ้าว
อ้าวใครจะกินก็กินไป อ่ะลงไปกินเดี๋ยวตามลงไปกิน
ลอยเป็นภูมิเลย
เดี๋ยวตามลงไปกิน อืม นะครับการขนส่งวิธีใหม่นะครับ ให้มันค่อยๆลอยไป
มาแล้วค่ะ ทางเราก็รอถ่ายรูปอยู่ตรงนี้นะคะ เชื่อไหมคะว่าปกติแล้วเนี่ยอี floating breakfast ของตามโรงแรมเนี่ยจะค่อนข้างที่ราคาสูงมากๆ ถ้าหลายๆคนเคยไปทาน สองพันห้าร้อย สามพัน สามพันห้าร้อย ก็จะได้ของประมาณนี้ค่ะ แต่ว่ารับประกันความสวยกว่านี้เยอะ
อันนี้เน้นอร่อย
น้ำฝีมือคุณหมอนั่นเอง
เออนะครับจะเห็นว่ามีทั้งแบบสุขภาพและไม่สุขภาพเนาะ
อืม
ก็อันไหนดีก็เอาไปทำตามนะครับอันไหนไม่ดีก็เอาไปปรับปรุงแล้วกันนะครับ
ใช่ทำอาหารครั้งแรกยากไหมคะ
ไข่ดาวยากครับอย่างอื่นไม่ยาก
ยาก
นี่จริงๆคือมันยากตรงที่ว่าทำไงให้มันสวยอ่ะ
อือหือ
เออแต่จริงๆอะถ้าไข่เจียวง่ายกว่านี้เยอะ
อืม
วันหลังทำไข่เจียวให้กินดีกว่า
โอเค
อืม
โอเคค่ะฝากกดไลค์
ไม่รู้ดีหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูครับสวัสดี
กด subscribe ให้หมอขี้เล่าด้วยนะคะ
ครับโอเคครับแล้วเจอกันใหม่ครับ
บ๊ายบา ย